ในกระมังนี้จะเป็นหน่อไม้ที่หน่อไม้ที่เราหั่นแล้วก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ขาวเลยนะคะ เนี่ยค่ะที่หั่นเอาไว้ แล้วก็แช่น้ำเอาไว้ กลิ่นจะออกเปรี้ยวๆนะคะ กลิ่นจะออก เหมือนอ่าหน่อไม้เปรี้ยวอะค่ะ อันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใส่เกลือหรือใส่อะไรเลยนะคะ แช่น้ำเปล่าไว้อย่างเดียวค่ะ อันนี้หั่นหั่นแบบนี้เพื่อว่าจะเอาไปแกงส้มนะคะ เดี๋ยวจะไปล้างออกนะคะ ล้างน้ำทิ้งสามน้ำนะคะ หรือจนใสน้ำใสนะคะ ก็จะไปล้างค่ะ เราก็จะล้าง ล้างเอาน้ำออกนะคะ ต้องเบาๆล็อกมือหน่อยนะคะ เพราะว่าหน่อไม้อ่อนมากเลย เนี่ยน้ำที่แช่เอาไว้นะคะ ก็จะ มีกลิ่นเปรี้ยวหน่อยนะคะ เราก็จะมาดองหน่อไม้เปรี้ยวไว้รับประทานนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรดองด้วยน้ำซาวข้าวนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดองนะคะ ก็จะมี หน่อไม้ที่เราแช่น้ำเปล่าเอาไว้เนี่ยน้ำสะอาดไว้หนึ่งคืนนะคะ อ่าอันนี้ดิฉันจะหั่นชิ้นใหญ่หน่อยหนึ่งเพราะว่า หน่อไม้นี่อ่อนมากเลยที่ดิฉันได้มาเนี่ยอ่อนๆนะคะนะคะก็เลย หั่นไม่ไม่ได้หั่นบางมากเพราะหน่อไม้อ่อนมากเลยเนี่ยค่ะ แล้วก็ที่หั่นแบบนี้เพราะว่าจะเอาไปแกงส้มอุปกรณ์ก็มีหน่อไม้แช่คืนเอาไว้นะคะหนึ่งคืนแล้วก็มีเกลือเป็นเกลือทะเลค่ะเกลือเกลือทะเลนี่ก็จะใช้ประมาณ สามถึงสี่กำมือนะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ น้ำซาวข้าวค่ะเนี่ยค่ะน้ำซาวข้าว ที่เราหุงข้าวเนี่ยใช้ ใช้น้ำข้าวเจ้านะคะ วิธีการทำ ก็ อีกอันหนึ่งที่จะต้องเตรียม นะคะอันนี้ก็เป็นโหลค่ะ ใช้ดิฉันใช้โหลพลาสติกไม่ได้ใช้โหลแก้วโหลพลาสติกก็ได้เพราะว่า ใช้น้ำซาวข้าวก็ไม่ได้เป็นอันตรายมากนะคะ เอาหน่อไม้ที่เราล้างไว้ดิฉันล้างสามเที่ยวนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็ใช้เกลือ ค่อยๆโรยนะคะ โรยให้ทั่ว แล้วก็ใช้มือ คลุกเคล้านะคะ ดิฉันไม่ไม่ขยำหรือไม่นวดนะคะเพราะว่าหน่อไม้ที่ดิฉัน แช่ไว้เนี่ย นิ่มดีแล้วแล้วก็อ่อนมากถ้าเราขยำแรงมากเกินเนี่ยหน่อไม้มันจะเละแล้วมันก็จะเปื่อย มันจะเละจะเปื่อยดิฉันก็จะ คลุกเคล้า คลุกเคล้ากับเกลือเท่านั้นค่ะ ตักไปแล้วหนึ่งทัพพีนะคะ อีกครึ่งทัพพีค่ะ ครึ่ง แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้เกลือกับหน่อไม้นะเข้ากัน เบาๆนะคะไม่ต้องแรงไม่ต้องนวดเพราะว่าเดี๋ยวหน่อไม้มันจะเละเพราะหน่อไม้เป็นหน่อไม้อ่อนมากๆแล้วก็นิ่มมากแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะ เอาหน่อไม้ใส่โหลนะคะ ใส่ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเฉลี่ยให้เท่ากัน ใช้สองโล ทีนี้ดิฉันก็จะใส่น้ำซาวข้าวลงไปนะคะ อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวค่ะ จะใส่น้ำซาวข้าวนะคะ ใส่ให้ท่วมหน่อไม้ค่ะ ใส่ให้ท่วมหน่อไม้แล้วก็ปิดฝาให้แน่น แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาให้แน่นค่ะ ก็ดอง ก็ดองเสร็จแล้วนะคะ ปิดฝาให้แน่นทั้งสองอัน อันนี้ก็จะเอาไว้สาม สามวันนะคะ สามวันก็จะได้กินหน่อไม้เปรี้ยวอร่อยอร่อยแล้วก็สะอาดด้วยค่ะ นี่คือหน่อไม้ดองนะคะ ที่ดองด้วยเกลือแล้วก็น้ำซาวข้าว พอเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทแล้วก็ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ ตั้งทิ้งเอาไว้สามวันก็นำออกมารับประทานได้นะคะ ก็จะเปรี้ยวอร่อยแล้วก็สะอาดด้วย ลองทำตามกันดูนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ